ขยับมาใกล้ๆหน่อยแหมเดี๋ยวบาน ตัวนี้ผมก็ จะมาล้างคาบู ทำไมถึงล้าง รถมันจะชอบดับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นคาบูเวฟ ร้อยเอ็ด ถ้ารุ่นเก่าเขาก็ล้างคาบูก็จะช่วยได้ ถ้ามันดับบ่อย หรือว่ามันเร่งแล้วก็รูดับ หรือว่าขับแล้วมันวูบอย่างประมาณนี้นะครับ เขาก็จะทำการล้างคาบูก่อน เป็นลำดับแรก ล้างคาบูเปลี่ยนหัวเตียน หรือล้างคาบูไม่ต้องเปลี่ยนหัวเตียนเตือแล้วก็สตาร์ทแล้วก็ใจพอก่อน ก็จะช่วยได้ ก่อนอื่นถ้าเราถ้าเราสันนิษฐานว่าเป็นตีคาบูเราก็ จะ เตะคาบูแล้วบ่ให้น้ำมันมันออกเตือนะครับ แล้วเราก็ แล้วเราก็พอตังใน ว่ามันสกปรกก่อ ถ้ามันสกปรก นั่นหมายความว่า เป็นตีคาบูแน่นอน ตีรถเราวูบหรือว่าดับง่าย โอ้หนักนะ นี่เลยนะครับ พอบ่ค่อยหัน พอบ่ค่อยหัน หันทางไหนครับ ทางใน อ่า หันครับ มันจะมีขี้ มีขี้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นขี้ ผมจะเจ็ดออกมาตัว นี่เลย อันนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เป็นตีคาบูแน่นอน ตีมัน วูบหรือว่าดับ เอา ต้องเตะหมดเลยนะครับ ต้องเตะให้เสี่ยง ต้องเตะ เตะให้เสี่ยงเลย อ่า เดี๋ยวผมไปเอา ที่ล้างน้ำมัน ถ้าตรงในสกปรก เราจำเป็นต้องเอาตัวนี้ออกมาเป่า นะครับ มาเป่า ถ้าเราบ่เป่า เราบ่เอาออกมาบางเทื่อเราบ่รู้ว่าข้างในมันเป็นจั่งใด เราก็ควรที่จะเอาออกมา โอเค ฝั่งฝั่งนี้มีเตาอี้ ตัว อ่าเดินเบาหมู่นี้ อย่า อย่าเตะ อย่าเอาออก เพราะมันอาจจะเกิดปัญหาได้เป็นบางตัว แล้วก็พอตัวกรองน้ำมันตัวนี้ครับตัวนึง โอเคจะได้สะอาด น้ำมันสำรองเอาไว้ล้าง โอเค ขาดไม่ได้ เสื้อตัวเก่ง โอเค แปรงสีฟัน เอามาขัด ให้มันสะอาด เรียบร้อยแล้วครับ ยายปัญหามากินข้าวหรือยัง บางร้านก็จะล้างแค่ข้างใน บ่ล้างข้างนอก แต่ผม คิดว่าต้องล้างข้างนอกตัว ที่จริงมันก็ เกี่ยวก็ก็บ่เกี่ยวครับ แต่ว่าล้างอะดีกว่า เพราะว่าเรา บอกลูกค้าว่าเราจะล้างคาบู เราก็ควรจะล้างข้างนอกและข้างใน เหมือนเรากินข้าวอะครับ เราล้างแต่ข้างในอย่างเดียวที่เราใส่ แต่เราบ่ล้างข้างนอก มันก็บ่ดี เพื่อความสบายใจลูกค้า เราต้องล้างข้างนอกแล้วก็ข้างใน ไว้ ตัวนี้เราต้องเป่าหูมันตุย ถ้าเราเป่าตั้งเพเราต้องระวังตัวตั้งในมันจะมีตัวตั้งในเป็นผู้ทำตัวนะครับ ถ้ามันหายแล้ว เรียบร้อยนะครับ ต้องพอให้ดีนะครับ มันจะมีหูน้อยๆอยู่ตั้งข้างนะครับ หูนะครับ เราต้อง ล้างให้มันสะอาดเลย ได้นะครับ ถ้าบ่สะอาดนี่ก็ได้ เราต้องถ้าเราล้างแล้วเราต้องพอในนี่ให้ย่ำแหมกำนะครับ พอให้ดีว่ามันมีอะหยัง อะหยังที่มันค้างอยู่ก็แต่บางเทื่อมันจะเป็นขี้ ขี้ฝุ่นขี้ ขี้ดินนะครับ มันอยู่ในนี่แต่บ่ควรที่จะเอาไปทิ้งเทื่อ เก็บไว้ก่อน ไว้นี่ก่อน แล้วเราก็ไปประกอบคาบูก่อน นี่เลย เราต้อง ประกอบคาบูให้แล้วก่อน ประกอบตัวนี้ให้แล้วก่อนค่อยทิ้ง ค่อยเอาน้ำมันนี้เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับ ในในเนี้ยทิ้งทีหลัง ทำไม ทำไมนะครับ ทำไม บางคนถามว่าทำไม เพราะบางครั้งเรายะอะหยังที่ว่ามันเร็วหรือว่ารีบร้อนเกินไป เราพอ พอบดี มันก็อาจจะมี อ่า เป็นอะหยังเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในหั้นเราพ้อบ่ทัน แต่เอาเป็นว่า ใส่คาบูให้เรียบร้อยก่อน ประกอบให้เรียบร้อยก่อน ประกอบเรียบร้อยแล้ว มัน ครบละ แน่ใจแล้วว่า อืม มีหยังขาดแล้ว ค่อยเอาทิ้งนะครับ เพราะบางครั้งผมก็เคย เคยเป็นนะครับ ล้างเรียบร้อยละ เราก็เอาไปทิ้งก่อน เรามาประกอบทีหลัง เป็นว่า เหล็ก ตัวน้อยๆมันหาย นมหนูหาย อะไรประมาณนี้ครับ <laughs> ก็จะลำบาก ตัวนี้ การ การวางของมัน มันจะวางตั้งจะอี้ตัวนี้จะต้องดันขึ้นดันลงได้ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวปิดน้ำมันแหมกำนะครับ บ่ให้น้ำมันมันล้นออกมา โอลิง มันจะแข็งหน่อยนะครับ แต่บ่รู้ว่ามันจะดีบ่ แต่ก็ น่าจะดีอยู่ นะครับ แข็งนิดหน่อย ลองใช้ รอบนี้ผมบ่มี บ่มีกาวใส่นะครับ ก็ลองใส่ก่อน ถ้ามันดี ถ้ามันดีแต้ๆนะครับ ผมก็จำเป็นที่จะต้องซื้อกาวมาใส่ แต่ก็เสี่ยงนะครับ ถ้าเราใส่กาว เสี่ยง ที่น้ำมันมันจะรั่ว แต่ถ้าใส่กาวนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือดีแน่นอน แต่กาวมันก็มีหลายกาวนะครับ กาวที่บอลไอ้ที่เขาใส่ เวลาโบ๊ะเครื่องครับ ใส่ตัวนี้ บ่ดีนะครับ บ่ค่อยดี โอกาสดีแทบจะบ่ค่อยมีนะครับ มีน้อย มีน้อย แต่หลายๆร้านผมก็หันเขาใช้กันนะครับ แต่ผมแนะนำว่าบ่ควรใช้ เพราะกาวตัวหั้นมันโดนน้ำมันแล้วก็จะยุ่ย จะหลุดออกมาแล้วก็ไปติด ตัวนมหนูนะ นะครับ บรรยากาศเจ้าๆนะครับ เอา ค่อยๆเงี้ยไป เพราะอากาศมันดีนะครับ มันเหมือนเราเนี้ยตอนเมื่อวัน ถ้าเราเนี้ยเมื่อวันนะ มันจะร้อน เหม็นน้ำมันตัวร้อนตัว เราต้องย่ำ บัดเดียวก็ถือว่าครบ ใส่น็อตได้ น้ำมันทิ้งได้เลย เราต้องประกอบให้แล้วก่อน ถึงจะทิ้งทีหลังนะครับ น้ำมันนี่นะ ทิ้งมาได้ก็ได้นะครับ ขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่น มาอันเดียวน้ำมันจะหัว โอเค ถือว่าเรียบร้อยนะครับ นี่คือการล้างคาบู นะครับ ก็ประกอบได้เลย ประกอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง
เด้อไอ ใส่แล้ว แล้วก็ ก็
ลองสตาร์ท ที่เสียงมันเปลี่ยนตะกี้ผมเสียงมันแปลกๆนะครับ ผมไม่ได้ใส่กรองเถอะเพราะกรองอากาศมันสกปรกนะครับ ถ้าถ้าเป็นไปได้ตัวนี้เราต้องเปลี่ยน บ่มีหมด ก็ต้องเป่าทำความสะอาดไปก่อน ตามหลักตัวนี้กรองตัวนี้ต้องเปลี่ยนเลย เพราะมันสกปรก บดีบดีขนาดนักเลย ครับเสีย เนี่ยจะได้ก็ได้ให้มันสะอาดได้ หนักที่สุดเป็นดี อย่างครับ
นี่คนละครึ่งครับผมนี่แหละ
นี้ครับ มีแต่ใจเต็มครับผม ถ้าได้อย่างนี้ครับ
เรียงยาครับ เส้นอะไร
ข้างหน้าข้างหลังครับ
หลังครับ
ข้างหลังนะ เอาเบอร์ของมันโดยตรงนะครับ
ครับ
เบอร์ใหญ่นะ ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาท
ถ้าเบอร์ของมันโดยตรงนะ ครับธรรมดา คนเขามันก็แค่ได้ถูก คนละเกินคนละกลางอย่างเนาะอย่างเงี้ยเปล่า หันข่าวเนาะ ที่เขาใจอย่างของ รัฐบาลนั่นน่ะเนาะที่เขาแจกกันน่ะ เก็บคืนนี่กะ ห้องภาษีคืนนี่กะจะได้น่ะ ล่ำอ่ะ
ใช่
จะจะเอาภายในแค่ภายในเดือน เดือนเลยอีกอะมีมีกำหนดวันมาตัวอีกอะ
ได้
ฮะ
ตัง
อืม เขาเขาร่วมมาอย่างโครงการอย่างได้ ใช่ครับ แล้วก็ไอ้โมไอ้โมไข่ไข่โอนนี่ทำนะผมติดมาชอบต้องไหนเนี่ยโอนโอนโอนนี่นะ หมอกร้อยสองร้อยจะโอน สาวสามสิบจะโอนนี่นะ รอบเดียวผมบัจจะมี เอ ที เอ็ม นะ ผมใจเล่มอย่างเดียวเลย เพราะแต่ก่อนผมใจ เอ ที เอ็ม มันเหมือนอย่างกับมันฮักอะ
อากาศ
ฮักกายอย่าง เอ ที เอ็ม อย่างของมันหู้
นี่ครับ
สาวสามสิบบาทฮัก เงินแทบจะบ่ได้กดออกเลย ไปจอบบัญชีมาได้นะ มีแต่สาวสามสิบบาทนั่นนะเด้งเด้งขึ้น ฮัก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 อยู่หั่น
ยังไม่ยังมาพักวันปีละข้างกันกะ
บ่ฮู้อะ
น่าจะปีละข้างกัน
มันตังก็แทบจะบ่มีแล้วมาฮักฮักผมก็เลยว่าบ่เอา เอ ที เอ็ม ละเอาขว้างอ่ะ ยกเลิก แล้วคำนี้ใจใจเล่ม ใจเล่ม แล้วผมก็ไปในเมือง ถ้าผมจะเบิกตังค์ผมต้องไปในเมืองเพราะว่าธนาคารมันอยู่ในเมือง เพราะมาดูเขานี่มันยกเลิกไปแล้ว มันก็ปิดไปแล้วนี่
ของไทยพาณิชย์
อืมของไทยพาณิชย์ เฮ้ย อุ้มได้นะ แค่ได้ยินกันไทยพาณิชย์ <coughs> เดี๋ยวเพิ่นเสียชื่อเสีย <laughs> ฟ้องเขา <coughs> เราถามวันก่อนผมป้าคนจีนนะ มันมา มันมาซ่อมเรามันบอกว่ามันจะโอน มันจะโอน ร้อยซาวเราผมบอกว่าถ้าจะโอนอ่ะ ร้อยสี่สิบแต่ถ้าจ่ายเงินสดอ่ะร้อยซาวแล้วหนวทำไมอ่ะทำไมอ่ะวะ ผมมี เอ ที เอ็ม ถ้าผมจะไปเบิกผมต้องเข้าไปในเมืองผมต้องเสียค่าน้ำมันแหม อืม เนี่ย ลุงลัง โอเค ก็ถือว่า เรียบร้อย ไปแล้วนะครับการล้างคาบูนะครับ